หวานสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันนี่แหละค่ะสำหรับ episode นี้นะคะ หวานขอพูดถึงซีซั่น2ของหาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรนะคะ ที่เพิ่งจะจบไปนี่เองค่ะ ก็มีหลายๆตัวละครแล้วก็หลายๆประเด็นที่น่าสนใจที่น่าจะถูกหยิบยกมาพูดถึงนะคะ ใน episode นี้หวานขอไปที่องค์รัชทายาทหลี่เฉิงเฉียนกันหน่อยค่ะ ในซีซั่นที่2นี้บทบาทของเขานะคะ ก็ไม่ใช่ย่อยนะคะ ออกมาในหลายๆหน้ากันเลยทีเดียวค่ะ ก็คือหน้ากากนะคะของเขาบางทีก็หลุด <laughs> ในช่วงที่อยู่เบื้องหลังนะคะ คืออยู่กับแม่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วอยู่กับแม่ก็ยังมีหน้ากากอยู่ แต่ว่าในคราวนี้คือทั้งแม่แล้วก็ลูกก็ได้เห็นถึงความเป็นจริงนะคะ ซึ่งกันและกันแล้วล่ะเห็นว่าแต่ละคนนั้นเป็นอย่างไร แล้วก็ความเห็นแก่ตัวหรืออะไรแบบนี้นะคะ ก็มีการเปิดเผยให้เห็นมากยิ่งขึ้นในซีซั่นที่2ด้วยนะคะจากในซีซั่นที่1เนี่ยสิ่งที่พวกเรารู้จักรัชทายาทก็คือว่าแน่นอนว่าเขาเป็นลูกของจักรพรรดิชิ่งกับฮองเฮานะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่เป็นข้อมูลมาก็คือเขานั้นชอบแล้วก็รักองค์หญิงใหญ่หลี่อินลุยนั่นเองนะคะ นอกเหนือจากนั้นเราก็ไม่ค่อยได้เห็นอะไรเท่าไหร่ใช่ไหมในซีซั่นที่1นะคะ ทีนี้พอมาซีซั่นที่2แล้วเนี่ยก็เราได้รู้จักเขาค่อนข้างลึกค่ะ คือเขานั้นสามารถเข้าใจนะคะ แผนผังของการลงสนามที่จะแข่งขันกำจัดองค์ชาย2แล้วก็แผนต่างๆเนี่ยได้อย่างดีนะคะ เขายังสามารถเข้าใจความชอบแล้วก็ สไตล์ของบุคคลสำคัญสำคัญที่อยู่รอบตัวเขาได้อย่างแม่นยำยิ่งขึ้นอีกด้วยนะคะ ก็คือกลุ่มที่เป็นขุนนางที่อยู่ในทีมเขานะคะ รวมทั้งเขานั้นก็เข้าใจฟ้านเสียนแล้วก็ตระกูลฟ้านเป็นอย่างดีเช่นเดียวกันนะคะ นอกจากนี้นะคะ ตัวละครของรัชทายาทเนี่ยเป็นมีความค่อนข้างจะแบบอิสระแล้วก็เรียบง่าย แล้วก็บางทีก็เข้มงวดด้วยคือมาหมดเลยนะคะ คือบางทีดูเหมือนอิสระ บางทีดูเหมือนเรียบง่าย แล้วก็บางทีก็เหมือนเข้มงวดกับตัวเองเช่นเดียวกัน ก็ดูจากการเปลี่ยนสีหน้าของเขานะคะ คือในหนึ่งฉากเนี่ยบางทีเขายิ้มอยู่พอเทิร์นคือพอหันหน้าไปปุ๊บเนี่ยคือปากก็หุบยิ้มทันทีเราก็ได้เห็นมาแล้วนะคะ ว่ารัชทายาทนั้นเป็นอย่างนั้นนะคะ บางทีเขาก็จะแสดงว่าชีวิตของเขานั้นมีความสนุกสนานมีชีวิตชีวานะคะ แล้วก็หลังจากนั้นประมาณแบบ5วินาทีเขาก็สามารถจะเงียบสงบได้ แล้วก็ดวงตาของเขาก็สามารถจะเปลี่ยนได้ด้วยนะคะ บุคลิกต่างๆเหล่านี้นะคะ ก็สมแล้วกับการเป็นรัชทายาทนี่แหละค่ะ เขานั้นแสดงออกด้านนอกประมาณว่าเขาดูเงียบๆทื่อๆนะคะ เป็นผู้ที่ชอบสร้างสันติตลอดเวลามีความประหม่านะคะ แบบอายๆขี้อายโง่เขลานะคะ แล้วก็เหมือนกับทำตัวไม่มีความรู้กว้างขวางนะคะ ทำให้เกิดความขบขันตลกอะไรแบบนี้ เหมือนกับคนสายตาสั้นน่ะล่ะ แต่ว่าสิ่งที่เขาแสดงออกมาพวกนี้ไม่ใช่เลยนะคะ อันนี้คือสิ่งที่มันเป็น สิ่งที่เขาปลอมขึ้นมาค่ะเขาปลอมตัวเองขึ้นมาในฤดูกาลแรกนะคะซีซั่นที่1นั้นนะคะเราจะได้เห็นสิ่งที่เป็นไฮไลท์ของเขาก็คือเขาวาดภาพนะคะ วาดภาพมาตั้งแต่ซีซั่นที่1แล้วเป็นผู้หญิงที่เขารักก็คือหลี่อินลุยแต่ว่าไม่ได้ใส่หน้าลงไปดังนั้นในซีซั่นที่2ก็มีจุดนี้มาด้วยนะคะถึงแม้ว่านะคะในซีซั่นที่2นี้เขาจะได้ยินอยู่เต็มหูเลยว่าหลี่อินลุยนั้นร่วมนะคะสมรู้ร่วมคิดกับองค์ชายรองหลี่เฉิงเจ๋อนะคะในการที่แบบทำธุรกิจการค้าเอาเงินเข้ากระเป๋านั่นนะคะทั้งที่รู้นะคะเขาก็ยังไม่หยุดที่จะวาดภาพของหลี่อินลุยด้วยซ้ำคือความรักเนาะก็ยังรักอยู่ต่อไปแม้กระทั่งต่อมาฮองเฮาผู้เป็น พระราชมารดาของเขาเห็นก็บังคับให้เขานั้นเผาภาพวาดที่ไร้ใบหน้าของหญิงสาวเหล่านั้นนะคะแต่เขาก็แค่ทำเป็นเผาค่ะแต่ว่าเขาก็ยังคงแอบวาดภาพต่อไปนะคะเห็นไหมคะเห็นถึงความแบบดื้อรั้นในตัวเองมีความอิสระทางความคิดเช่นเดียวกันถึงแม้ว่าเบื้องหน้าเขา จะรับปากแต่จริงแล้วเขาก็ไม่ทำนะคะพอมาซีซั่นที่2นะคะมันก็มีสิ่งที่แบบปรากฏออกมาเป็นตัวตนที่แท้จริงของรัชทายาทออกมาด้วยนะคะ อย่างในฉากนะคะที่เขานั้นเดินเท้าเปล่าในพื้นของพระราชวังของฮองเฮานะคะโหฉากนี้คนเขียนบทเขาเก่งมากๆเลยนะคะเขาถ่ายทอดออกมาได้ดีอ่ะมันเป็นไฮไลท์จริงๆนะเพราะว่าปกติแล้วคนจีนนะคะเขาจะไม่เปลือยเท้าแล้วก็เดินไปไหนมาไหนเนาะแต่ว่านี่ระดับรัชทายาทเขาก็ยังเปลือยเท้าแล้วก็เดินในพื้นวังนั่นแหละนะคะซึ่งมันหมายความว่าไอ้ช่วงเวลานี้แหละเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากๆเป็นการปลดปล่อยหัวใจที่แท้จริงของเขานะคะสิ่งที่รัชทายาทได้พูดกับฮองเฮาประมาณว่าที่แห่งนี้เป็นที่เดียวที่ไม่จำเป็นจะต้องเสแสร้งใดๆทั้งสิ้นนะคะเขาก็เดินเท้าเปล่านะคะในไอ้ตำหนักของแม่ค่ะซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องจริงนะคะคือการปลดปล่อยแล้วก็การระบายตามธรรมชาติของเขาก็แบบนี้แหละค่ะเดินเท้าเปล่าในวังนะคะนี่ประการที่2ก็คือการเหยียบเท้าเปล่าบนพื้นอย่างสะท้อนให้เห็นความเกลียดชังของเขาที่มีต่อองค์ชายรองหลี่เฉิงเจ๋ออย่างที่สุดเลยนะคะเพราะว่าเป็นคนที่มาต่อสู้นะคะแข่งขันเขาเพื่อราชบัลลังก์นั่นเองค่ะแล้วเขาก็ยังต้องปลดปล่อยความรักที่เขาแบบความรักที่มันแบบมาอยู่ด้วยกันไม่ได้อย่างรักหลี่อินลุยนะคะก็เรียกว่าความรักที่ไม่พร้อม ที่จะอยู่ครองคู่กันได้ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วองค์ชายนะคะก็คือรัชทายาทเนี่ยก็มีสิ่งที่มันเป็นปมอยู่ในใจของเขา เราก็สังเกตได้ว่านะคะเขานั้นจะต้องมีการหัวเราะเบาๆเยาะๆนะคะนั่นแหละเป็นหัวเราะที่แบบเยาะเย้ยองค์ชายรองนั่นแหละค่ะประมาณว่าเขาเสริมสร้างความเชื่อในใจของเขาว่าเขาชนะองค์ชายรองแน่ๆนะคะ เนี่ยก็มีฉากเนาะถ้าเพื่อนๆสังเกตกันนะคะก็จะมีฉากที่รัชทายาทเดินเท้าเปล่าด้วยนะคะ ในตำหนักนะคะทีนี้มาดูในแง่ของรัชทายาทกับฮองเฮานั้นมีจิตใจแล้วก็ความคิดเดียวกันหรือเปล่านะคะตอบเลยว่าไม่เชิงค่ะก็ไม่สามารถจะตอบได้ว่า yes หรือ no อย่างเดียวต้องตอบว่าไม่เชิงนะคะก็คือไอ้องค์รัชทายาทเนี่ยคือหลังจากที่โดนอะไรดีโดนจับได้เรื่องภาพเรื่องอะไรอย่างนี้นะคะก็เขาก็ได้สารภาพกับ ราชินีเช่นเดียวกันแล้วก็ถูกราชินีนั้นบังคับให้เผาภาพวาดทั้งหมดนะคะด้วยมือของรัชทายาทเองนะคะวาดเองก็ต้องเผาเองค่ะแล้วก็จะต้องแบบสาบานว่าจะไม่รักเนี่ยคนนั้นอีกนะคะจะไม่รักผู้หญิงจุดๆๆคนนั้นอีกค่ะนี้ต่อมานะคะถามว่าทำได้ไหมก็ไม่ เพราะว่าในฉากต่อมาเนี่ยฟ้านเสียนนั้นนะคะมาเข้าพบองค์รัชทายาทโดยไม่ได้นัดหมายนะคะซึ่งรัชทายาทก็ต้องให้นางกำนันทั้งหลายนั้นรีบเอาภาพวาดนะคะที่เขากำลังวาดอยู่ค่ะเป็นผู้หญิงในชุดต่างๆนะคะชุดสีต่างๆแล้วก็ไม่มีใบหน้าอีกแล้วนะคะรีบเอาไปซ่อนทันทีเพราะฉะนั้นนี่ก็ถือได้ว่านะคะรัชทายาทนั้นไม่เคยตั้งใจที่จะดำเนินการตามคำขอของฮองเฮาเลยแล้วก็ที่รับปากกับฮองเฮาไว้เขาก็ไม่ทำนะคะเพราะฉะนั้นในสิ่งที่เขาแบบอยู่ต่อหน้าแม่ก็เป็นเพียงแค่การแสดงเท่านั้นเช่นเดียวกันนะคะส่วนความรู้สึกจริงๆเขาก็เฉยๆค่ะเฉยๆกับคำสั่งของแม่นะคะไม่ได้รู้สึกอะไรนะคะส่วนพ่อล่ะจักรพรรดิชิ่งในซีซั่นที่2ก็มีการทดสอบรัชทายาทอยู่หลายฉากเลยนะคะซึ่งก็ได้เห็นถึงความเจ๋งของรัชทายาทเช่นเดียวกันเพราะเขานั้นจับความต้องการของจักรพรรดิชิ่งได้อย่างแม่นยำค่ะก็คือจากนั้นนะคะก็กระทำในลักษณะที่สอดคล้องกับสิ่งที่แบบ ล่อใจนะคะแล้วก็ดึงดูดให้จักรพรรดิชิ่งนั้นเห็นว่าเขาจัดการได้ดีนั่นเองนะคะอย่างรัชทายาทเนี่ยก็ได้แจ้งให้ฮองเฮาทราบถึงสถานการณ์จริงแล้วก็ความคิดของเขาเนี่ยอย่างทันท่วงทีเลยนะคะก็ดูเผินๆเนี่ยพระองค์ก็ทรงไว้วางใจคือตัวเองอ่ะคือรัชทายาทนั้นทำให้ทั้งพระมารดานะคะแล้วก็พระบิดาอย่างจักรพรรดิชิงเนี่ยเหมือนกับว่าไว้วางใจเขาได้นะแต่ถ้าหากวิเคราะห์นะคะร่วมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในซีซั่นที่2เนี่ยก็ จะพบความจริงค่ะว่า ถ้ารัชทายาทอยู่ต่อหน้าพระมารดานะคะหรือว่าฮองเฮาเนี่ยก็แค่ทำให้แม่นั้นรู้สึกดีแล้วก็ไว้วางใจเขาเท่านั้นนะคะเอาใจใช้คำว่าเอาใจแล้วกันแล้วก็ได้แจ้งนะคะข้อมูลบางอย่างที่อาจจะเป็นแผนในใจของตัวเขาเองเนี่ยให้แม่รู้แต่ก็ให้รู้ประมาณแบบ 20-30% อะไรแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะค่ะไม่ให้แม่นั้นมารบกวนเขานั่นเองนะคะ ไม่อยากจะให้ฮองเฮา มาสั่งเขาหรือมารบกวนเรื่องราวแทรกแซงอะไรของเขาอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วหลังจากที่เขาเรียนรู้นะคะ ประสบการณ์ชีวิตของฟ้านเสียนว่าเป็นลูกคนหนึ่งของจักรพรรดิชิงกับเย่ชิงเหมยเนี่ย ซึ่งในฉากนี้นะคะ ในซีรีส์ก็ชัดเจนมากค่ะ องค์ชายบอกเลยนะคะว่าเอ้ยมันไม่เป็นไรหรอกดีออก เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าฟ้านเสียนนั้นไม่มาชิงนะคะ ราชบัลลังก์กับเขาแน่ๆนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะในฉากนี้ก็ฮองเฮานั้นโอ้โหด้วยความเกลียดเย่ชิงเหมยเข้ากระดูกดำเลยนะคะ นางยอมไม่ได้จริงๆนางก็ทะเลาะนะคะ เรียกว่ามีความทะเลาะเบาะแว้งกับรัชทายาทจนแบบรัชทายาทก็ขอไม่ได้เช่นเดียวกัน ก็ตอนแรกขอไม่ได้ที่จะไม่ฆ่าฟ้านเสียนนะคะ แต่ว่าต่อมาด้วยความที่ราชินีนะคะ หรือว่าฮองเฮานี่ก็บุกจัดเหลือเกินนะคะ ก็เลยจำเป็นต้องรับปากค่ะ ก็คือถ้าเกิดว่าประหารคือเอาตัวขององค์ชายรองลงได้กำจัดหลี่เฉิงเจ๋อลงได้คนที่เป็นบัลลังก์เป็นศัตรูกับบัลลังก์ของเขาแล้วเขาได้ขึ้นครองบัลลังก์เนี่ยเขาจะฆ่าฟ้านเสียนทันทีนะคะ ก็เป็นการบอกกับฮองเฮาเอาไว้เช่นเดียวกัน แต่ว่าในใจเขาแล้วนะคะ เขาไม่ได้แบบจะมาเกลียดฟ้านเสียนหรือว่าจะต้องฆ่าฟ้านเสียนอะไรก็แค่เหมือนรับปากไปอย่างนั้นแหละ เพราะเราก็เห็นแล้ว ทรงของรัชทายาทไม่ได้เชื่อฮองเฮานะคะ แถมยังใช้ฮองเฮาเป็นหมากด้วยนะคะ ถามว่าฮองเฮารู้ไหมฮองเฮารู้ค่ะ เรื่องนี้ไม่มีใครโง่เลยเพียงแต่ว่าใครจะรู้ช้ากว่ากันเท่านั้นนะคะ ซึ่งอย่างฮองเฮาเองเนี่ยก็ตระหนักได้ว่าพระราชโอรสของนางนะคะ ใช้นางนั้นเป็นเครื่องมือเท่านั้นค่ะ ก็มาปรากฏในซีซั่นที่2นะคะ ก็ถ้าดูกันได้เห็นถึงบทพูดแล้วก็ได้เห็นถึงแบบสีหน้าแววตาเนี่ยทุกท่านก็จะรู้สึก บทมันเจ๋งมากเลยนะคะ คือด้วยความที่นิยายมันยาวเนาะเวลาที่แบบสกัดออกมาทำเป็นบทละครเนี่ยบางทีเราก็ได้เห็นถึงความเก่งความฉลาดของผู้ที่เขียนบทละครเช่นเดียวกันนะคะ ก็ฉากไหนดีเราก็ชมฉากไหนไม่ดีเรา ก็บ่นนะคะอะล่ะนี้สองแม่ลูกนี้สรุปว่าผูกพันกันไหมนะคะ ระหว่างรัชทายาทกับฮองเฮาเนาะก็ต้องตอบว่าความสัมพันธ์ก็เหมือนกับรัชทายาทกับจักรพรรดิชิงนั่นแหละค่ะ ก็มีความผิวเผินผิวเผินนะคะ ในฤดูกาลที่2นะคะไอ้ฉากที่น่าพูดถึงอีกฉากหนึ่งก็คือการไปต้อนรับ องค์ชายใหญ่แล้วก็ทางด้านของฟ้านเสียนของพวกเราที่ได้เลิกแผนที่บอกว่าตัวเองตายแล้วก็กำลังจะเข้าเมืองนะคะ ที่นำองค์หญิงใหญ่เป่ยฉีมาด้วยฉากนี้นะคะ เราก็จะได้เห็นถึง ความกล้าตัดสินใจเนาะที่จับมือทั้งองค์ชายใหญ่แล้วก็ฟ้านเสียนเดินเข้ามา ในประตูด้วยกันนะคะ ซึ่งฉากนี้ก็จะดูเหมือนว่าเขานั้นทำตัวเหมือนหัวเราะแฮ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 ะแต่จริงๆแล้วเขาก็มีหัวเช่นเดียวกัน ความฉลาดนะคะของรัชทายาทนั้นสูงกว่าองค์ชายรองหลี่เฉิงเจ๋อมากเลยนะคะ เขามองออกแบบเยอะมาอย่างเช่นเขารู้ว่าฟ้านเสียนนั้นเป็นดาบสองคมมากๆเลย ไม่เพียงแต่เขานั้นจะไม่สามารถใช้ฟ้านเสียนมาเป็นดาบนะคะเพื่อประโยชน์ของเขาเท่านั้นแต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงความกลัวของจักรพรรดิชิงด้วยนะคะแล้วก็ฟ้านเสียนได้รับอนุญาตจริงๆให้ต่อสู้กับทางด้านขององค์ชายรองหลี่เฉิงเจ๋อต่อไปนะคะณจุดนี้ก็คือรัชทายาทก็เหมือนเอาตัวเองเนี่ยแหละค่ะคือไปอยู่ฝั่งเดียวกับฟ้านเสียนเพราะว่าจะดึงฟ้านเสียนมาอยู่ฝ่ายตัวเองเนี่ยคือฟ้านเสียนไม่มาเพราะฉะนั้นรัชทายาทก็ต้องก้าวเท้าเข้าไปหาฟ้านเสียนนะคะเรียกได้ว่าอยู่ในจังหวะแล้วก็ตำแหน่งที่เหมาะสมนั่นเองค่ะก็ตำแหน่งที่เขาอยู่เรียกว่ามันก็อุ่นๆร้อนๆกำลังพอดีนะคะแล้วก็ให้ฟ้านเสียนนั้นสู้กันกับองค์ชายรองไปค่ะพูดถึงองค์ชายรองแล้วก็พูดนิดนึงนะคะอย่างองค์ชายรองเนี่ยมีบทที่ได้พูดคุยกับเย่หลิงเอ๋อนะคะเขาก็ได้บอกว่าคือจักรพรรดิชิงผู้เป็นพ่อเนี่ยได้มอบโอกาสมอบชื่อเสียงมอบอำนาจให้แก่เขาแล้วก็ผลักดันให้เขานั้นเป็นหินลับมีดของรัชทายาทนะคะจริงๆแล้วในคำพูดขององค์ชายรองเนี่ยมันก็มีทั้งถูกและผิดก็คือเขาก็รู้แหละว่าพ่อเขาต้องการจะทำอะไรแต่ว่านะคะณจุดนี้คือจักรพรรดิชิงเขาก็เห็นว่าลูกชายคนนี้องค์ชายรองหลี่เฉิงเจ๋อนั้นเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานค่ะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยใช้แค่จุดนี้เองก็ลูกมันมีความทะเยอทะยานก็เลยสามารถจะล่อมาเข้าสู่เกมได้มันง่ายขึ้นนั่นเองนะคะก็แค่เปิดโอกาสให้กับความทะเยอทะยานขององค์ชายรองเท่านั้นเองนะคะถ้าคนเราแบบ ไม่อยากได้อำนาจเลยนะคะทำตัวเหมือนนักบวชนะคะอมิตภูอมิตภูอยู่ทุกวันเนี่ยพ่อก็คงไม่ผลักดันมา เพราะฉะนั้นมันต้องมีแววอยู่นะคะด้วยความเก่งไงองค์ชายรองหลี่เฉิงเจ๋อเขาก็เป็นแบบนักปราชญ์ได้เนาะแบบเรียนรู้เก่งโน่นนี่ก็มีความทะเยอทะยานแล้วก็มีความเชื่อมั่นว่าเขาเก่งกว่ารัชทายาทมันก็เลยทำให้หลงกระโดดเข้ามาในกับดักของจักรพรรดิชิงผู้เป็นพ่อนะคะเอาละค่ะเรามาสรุปประเด็นกันนะคะรัชทายาทถือว่าร้ายมากๆเลยนะคะจากซีซั่นที่2เนี่ยเราจะเห็นแล้วว่าฉากสำคัญสุดๆก็คือตอนที่เขารู้ว่าฟ้านเสียนนั้นนะคะก็เป็นหนึ่งในลูกของจักรพรรดิชิงนะคะเขารู้ชัดเจนเลยนะคะว่าจักรพรรดิชิงนั้นต้องการที่จะเห็นนะคะองค์ชายทุกคนเนี่ยสู้กันค่ะแล้วก็ประการที่2นะคะเขาก็เข้าใจว่าฟ้านเสียนเองก็ไม่มีความตั้งใจที่อยากจะมาเป็นรัชทายาทหรือว่าอยากได้บัลลังก์ใดๆนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการมีฟ้านเสียนก็เหมือนเป็นเพียงระเบิดควันเพื่อยุยงให้ทุกคนนั้นต่อสู้นั่นเองเพื่อแบบอันนี้ก็คือล่อองค์ชายรองโดยเฉพาะ ประการที่3นะคะก็คือรัชทายาทก็เข้าใจว่าข้อโต้แย้งที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือการที่ดึงเอาฟ้านเสียนออกมาจากตำแหน่งสำรองนะคะเพราะว่าตัวของฟ้านเสียนนั้นนะคะเขาใช้แซ่ฟ้านอยู่นะคะเขาไม่ได้ใช้แซ่หลี่ค่ะซึ่งนี่ก็เป็นหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดนะคะที่สามารถจะใช้ในการโค่นฟ้านเสียนได้ในอนาคตนะคะคือโค่นได้ง่ายกว่าก็ฟ้านเสียนใช้แซ่ฟ้านไงก็ไม่ได้ใช้แซ่หลี่ถ้ามาใช้แซ่หลี่ก็โค่นยากกว่า <laughs> ก็ตอนนี้ใช้แซ่ฟ้านอยู่นะคะก็จะได้โค่นได้ง่ายกว่านิดหนึ่งนะคะแต่อันนี้คือความคิดของรัชทายาทนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทำให้รัชทายาทเองเนี่ยเขาในซีซั่นที่2เขาก็ยังคิดอยู่นะคะว่าศัตรูของเขาเพียงคนเดียวก็คือองค์ชายรองหลี่เฉิงเจ๋อเท่านั้นตั้งแต่แบบเริ่มจนกระทั่งแบบ จะจบไปนะคะเอาละค่ะนี่ก็เรียกได้ว่านะคะองค์รัชทายาทเนี่ยไม่ได้ตกอยู่ในสถานการณ์ที่จักรพรรดิชิงนั้นวางเอาไว้ทั้งหมดค่ะเขานั้นมีแผนการแล้วก็จะสร้างสถานการณ์ของตัวเองด้วยนะคะซึ่งณจุดนี้เนี่ยเขาเหมือนกับจักรพรรดิชิงนั่นแหละเขาเหมือนเป็นจักรพรรดิชิงจูเนียร์เลยนะคะแล้วในท้ายที่สุดเดี๋ยวเราจะได้เห็นเขาเนี่ยนะคะ <laughs> ทำกบฏด้วยนะคะก่อกบฏขึ้นมาเดี๋ยวเราไปรอซีซั่น3กันก็แล้วกันแต่สำหรับซีซั่น2นี้เราก็ได้รู้จักนะคะอะไรที่เป็นมุมดีๆแล้วก็มุมเรียกได้ว่ามุมเจ้าเล่ห์ร้ายตัวนี้นะคะองค์รัชทายาทเนี่ยค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ